พวกคุณโดนจับ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยฝ่าฝืนเคอร์ฟิวทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย <laughs> มาแล้วนะครับ พลทหารเฟิร์นนะฮะ โอ้โหน้องโดดมาเต็มเลย <laughs> โอ้ ถ้าน้องพูดดีเนี่ย พี่จะให้น้องเป็นนายกเลย น้องน้องดูหน้าพี่ด้วยนะครับ
ไม่ดีมาค่ะ
<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Freefire ที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะพี่ไข่ตุ๋นกลับมาแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าชุดของพวกพี่เนี่ยอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับ เรามาในธีมของทหารนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปปราบคนในช่วงเคอร์ฟิวกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วนะ ตอนนี้ก็ประมาณตี 3ได้แล้วนะเพื่อนๆนะใช่ไหมครับ
เออตีตา
ตีสาม
ใช่ ตอนนี้มันตี 3แล้วนะมันเคอร์ฟิวอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่าในช่วงเคอร์ฟิวนะฮะ
ค่ะ
ใครฝ่าฝืนกฎของเราเนี่ย เราจะจับมาปรับทัศนคตินะครับ แล้วก็ไปฝึกทหารกัน และตอนนี้เราก็อยู่กับทหารยศใหญ่เลยนะครับ นั่นก็คือร้อยตรีหนุ่ยนั่นเอง
โอ้ยยังสันติละสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม นี่นะฮะร้อยตรีหนุ่ยช่องนี้เลยนะครับ ไปติดตามกันได้นะ แล้วคนถัดไปนะฮะนั่นก็คือ
Okay.
ร้อยจัตวาจอยนั่นเองนะครับ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นร้อยจัตวาหญิงก็ว่าได้นะ
ยศสูงมาก
สวัสดีค่ะ
แล้วคนถัดไปนะคนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเป็นผู้บัญชาการก็ได้นะครับ ผู้บัญชาการเหล่าทัพหญิงนะ เขาก็คือน้องเฟิร์นนั่นเองนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 ทำไมรองเท้าผิดระเบียบล่ะครับเนี่ยฮะ
ฮะเหรอ
เนี่ยรองเท้าน้องเนี่ย ผู้บัญชาการอะไรเนี่ยฮะทำไมใส่รองเท้าผิดระเบียบ
รองเท้านักเรียน
นี่มันรองเท้านักเรียนนะ
โอ้ยลูกน้องไม่บอกอะ
ลูกน้องไม่บอกด้วยโทษลูกน้องไงตัวเองเป็นผู้บัญชาการและโทษลูกน้องด้วยเหรอฮะ
สว่าง สว่างเลยนะ
แล้วดูหน้าของผมดิทุกคน เห็นไหม เหมือนปะทุกคนว่าเหมือนปะ
เออ เออเหมือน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 
เหมือน
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
เหมือนใช่ไหม
เหมือน
น้องๆน้องๆก็คิดเหมือนกันใช่ไหม
อืม เหมือนครับเหมือนครับ
เหมือนค่ะ
เหมือนนะ <laughs> เหมือนอะไรอะ <laughs> โอเคช่างมันเถอะ อย่าพูดถึงมันเลยนะฮะว่าเหมือนอะไรนะครับ เดี๋ยวช่องของพี่บินนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปปั่นคนกันดีกว่านะฮะเพื่อนๆไป โอ้โห ในห้องนี้มีผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวเต็มเลยนะครับผม มาทหารทุกท่านนะฮะ เรามา
เยอะมาก
ยืนต่อแถวตรงนี้กันดีกว่านะครับผมมา
อืม
เดี๋ยวนะ ผู้บัญชาการไม่เอาปืนมา
อ้าว ทำไมผู้บัญชาการไม่เอาปืนมาครับ โอ้ผิดระเบียบอีกแล้วนะ
ผู้บัญชาการถือดาบมา
ทหารอะไรเนี่ยปะโถเอ๋ย
ทหารญี่ปุ่นปะน่ะถือดาบซามูไร
โดนแล้ว
ถือคาตานะมาเฉยเลยนะ มาทุกคนมายืนเรียงตรงนี้ครับผม มาต่อแถวหน้ากระดานกัน เดี๋ยวเราจะจับคนแล้วนะ เราจะเอายังไงกับผู้ฝ่าฝืนกฎของประเทศดีนะฮะ เอ้ย ตรงนี้ มีคนเต้นกันอยู่นะ เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แก๊งเบบี้ชาร์ก
โอ้ ต่อแถวเต้นเบบี้ชาร์กเหรอ พี่หนุ่ยเล็งปืนใส่ผู้หญิงคนนี้เลยครับ
เล่นครับ
เสื้อส้มนะ น่าจะเป็นแกนนำ
แล้วพี่หน่วยเอาปืน
เขาชุมนุมกันเกิน 3คนนะครับผมทุกคน
แลมโบ้มา ยัง
หยุดเลยหยุดเลยเดี๋ยวพิมพ์ก่อน
หยุดยังไม่หยุดเต้นอีกยัง
หยุด
Okay.
ตุ่นพี่ว่าคุยดีๆไม่รู้เรื่องนะตุ่นเราสั่งหมอบดีกว่าตุ่น
สั่งหมอบเลยเหรอพี่
หมอบไปสั่งหมอบ เอาเลยต้องเอาเลยเอาเน้นมาตรการไหม
มอบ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 
ไม่แข่งแล้วอย่างเงี้ย
ได้ หมอบเลยน้องๆทุกคนโดนจับแล้วนะครับหมอบลงไปเลย
หมอบ หมอบ หมอบหมอบ
เดี๋ยวนะจะพิมพ์ก่อนหมอบ ลงหมอบลงทุกคน
แล้วเขายังเป็นพี่ชาร์จอยู่เลย
ต้องทำเสียงโหดๆด้วย <laughs> บอกให้หมอบไง
ดื้อจังวะ
โหย
ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุด FC พี่จอยเฉยเลย บอกให้
หมอบ
นั่น
หมอบ
เออหมอบไปแล้ว
นั่นมอบมอบ
บอกให้หมอบทุกคนหมอบลงดีมากทำดีมากเอาเดี๋ยว
มอบเดี๋ยวนี้
น้องจอยหมอบเองซะแล้ว
จอยลุกจอยก็หมอบลุก
<laughs> นี่น้องๆหมอบแล้วครับน้องๆหมอบแล้ว นี่น้องกล้าฝ่าฝืนคำสั่งของทหารเหรอเนี่ยฮะ
หมอบสิมองหน้าพี่หนุ่ยทำไมมอบ
หมอบ
อย่ามองหน้าร้อยตีหนุ่ยสิ
หมอบลงไปเลย ทุกคนนี่ไม่ทำตามกฎของบ้านเมืองนะมันไม่ดีเลยนะฮะเพื่อนๆนะ นี่เขาหมอบลงไปแล้วนะเพื่อนๆโอเคน่ารักมากเลยนะ
ขอโทษค่ะหมอบแล้วค่ะ
เราลุกขึ้นมาลุกเฟิร์นไม่ต้องหมอบ
น้องเฟิร์นหมอบทำไมเนี่ยลุกขึ้น
พี่บอกทุกคนหมอบเอ้ยหมอบสวยมากน้องเอ๋ย
เดี๋ยวผู้บัญชาการหมอบเองซะแล้วนะ ต่อแถวเลี้ยงหนึ่งไปต่อแถวเลี้ยงหนึ่ง มาทุกคนมาต่อแถวเลี้ยงหนึ่งตรงนี้แล้วอ้าวยังอีก
ไอ้เขาต่อยังไงเขาหมอบอยู่
เอ้า
หมอบมาตอบไม่ได้เลย
หมอบอยู่ต่อไม่ได้เหรอโอ้จบแล้วนะ
หน้ากระดานพี่ว่าโอเค
น้องๆทุกคนน่ารักมากเลยนะฮะหมอบเต็มเลยนะครับเอ้าแล้วนี่ใครเนี่ย
พี่จอย พี่จอ
น้อง
ย
ไปเนียนกับเขาทำไมจอย
จอยลูก ขึ้นมาลูก มานี่เร็ว ทุกคนมาต่อแถวผมครับ
ต่อแถว
โอเคเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะน้องๆทุกคนเป็นระเบียบมากเลยนะครับตามมาตามมาทุกคน เราจะไปฝึกทหารกันนะครับ
เอาไปสิเออ
เดี๋ยวผมขอพิมพ์แป๊บ
ตุ่นเบรกไหมอ่ะ
แล้วทำไมหนูอยู่คนสุดท้ายอะ
ผมพิมพ์บอกน้องแป๊บเราจะไปฝึกทหารกันโอเคพิมพ์เสร็จแล้วนะ เราจะไปฝึกทหารกันเดี๋ยว <laughs> ฝึกก็มาวะ <laughs> เราจะไปฝึก
ฝึกก็ฝึกครับผมเมื่อวานนี้
โอเคตามมาตามมาทุกคนมาต่อแถวที่ลานบนเนินตรงนี้นะฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะทำการฝึกกันเลยแล้วกันนะครับผมให้ทุกคนต่อแถวหน้ากระดานนะครับหน้ากระดาน โอเค ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของทหารกันก่อนเลยนะฮะ
แล้วเสื้อม่วงไปแล้ว
น้องจอย ออกมา ต่อแถวให้เรียบร้อยนะครับการฝึกขั้นแรกเนี่ยจะเป็นการ
หน้ากระดานเรียงหนึ่ง
พี่ดูเสื้อม่วงหนูเขาขัดขืนแล้วมันมาต่อ
ปฏิบัติตามคำสั่งก่อนนะครับ น้องๆน่ารักมาก ชมน้องๆไปหนึ่งทีนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะให้ทุกคนทำตามคำสั่งนะครับนี่ทุกคนทำตามคำสั่ง
อย่างเนียน
<laughs> ต้องทำเสียงเข้มๆด้วยนะ เพราะว่าเราเป็นทหารนะฮะต้องเป็นเสียงดุไว้ก่อนนะ นั่ง3ครั้งปฏิบัติ มาดูกันว่าน้องๆเขาจะทำตามเราไหมนะฮะนี่1 2 3โอเคน้องๆทำดีมากนะฮะน่ารักมากเลยนะครับ
น้องน่ารักมาก
พวกคุณโดนจับ พิมพ์ไปนะครับ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยฝ่าฝืนเคอร์ฟิวทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วย <laughs> ทำเสียงเข้ม <laughs> เอาเสียงดีเอาเสียงปกติของเราดีกว่านะครับ ไม่ยอมเข้าบ้านนี่นะฮะในยามวิกาลพวกคุณจะต้องโดนพวกเราจับนะครับผมมาปรับทัศนคติ
หน้ากากก็ไม่ใส่มีใส่อยู่คนเดียว
หน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่นี่แย่จริงๆเลยนะ
อย่าพูดนั่นเลย
ทุกคน
ทหารยังไม่ใส่
หมอบลง
มีขอโทษด้วย
น้องขอโทษ
น้องขอโทษเฉย What
ขอโทษทำไมน้อง
แป๊บนึงอ้าว
ทุกคนหมอบลงนะฮะ
เอา
เรียบร้อยนะครับน้องหมอบแล้วนะฮะ
ม็อบ
น่ารักมากเลย
สอง
ดีมากดีมากย่อให้น้องหนึ่งที โอเคมา ทำดีมากนี่นะฮะ เอาล่ะเราจะลงโทษเด็กๆเหล่านี้ยังไงต่อดีครับนายพลหนุ่ยครับ
เดี๋ยว
เป็นนายพลได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเรื่องแค่พี่ตอนไหนวะเนี่ย
<laughs>
เป็นเรื่องแค่พี่ตอนไหนวะเนี่ย
ตอนแรกยังเป็นร้อยตรีอยู่
พูดข้ามขั้นเลยโอ้โห
เลื่อนขั้นเฉยเลย <laughs> เมื่อกี้เป็นร้อยตรีนะตอนนี้กลายเป็นนายพลไปแล้วนะครับเอ้ยมีคนฝ่าฝืนกฎอ่ะพี่จัดการ
ออกไป
หมอบลงไป
มอบมอบ
นอน
น้องจะหมอบไหมฮึ หมอบเดี๋ยวนี้
เออ
ผมติดตาม
เออรู้
รู้แล้วมอบ
พี่อยู่
แล้ว
รู้แล้วพี่รู้แล้วน้องควรหมอบก่อนอันดับแรกหมอบลง
มอบมอบมอบ
หมอบลงไป ทำดีมาก
เออ ขึ้นมา
<laughs> FC ของเราอย่างปั่นเลยนะฮะ พลทหารจอยพลทหารจอยขึ้นไปทำไมข้างบนน่ะ <laughs> พลทหารจอยลงมา เมื่อกี้จอยยศอะไรนะ
แกน่ะ ฮะร้อยจัตวา
จอย
เราจะวาง
ร้อยจัตวา
ออน จอยยศร้อยจัตวานะ
ร้อยจัตวา
ใช่ตอนนี้โดนลดมาเป็นพลทหารจอยซะแล้วนะ
โหรถเยอะจัง
<laughs> ไปฐานต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆครับ
พี่หน่อยก็เพิ่มเยอะพี่หน่อยก็ลดเยอะ
ครับผมพี่ก็ ขึ้นสบายเลยโห
นอนลงนอนลง
เดี๋ยวฐานต่อไปเนี่ยเราจะไปกระโดดหอกันดีกว่าเนาะนี่นะฮะกระโดดหอกัน
ถูกความกล้า
พิมพ์ไปเลยนะฮะ มาตามพี่หนุ่ยไปนะครับโอเคเดี๋ยวพิมพ์อีกรอบนึงนะฮะ ตามพี่หนุ่ยไป
ฮ่าฮ่า
โอเคทุกคนไปขึ้นสลิงกันครับผมจัดไป
เนี่ยพาอยู่
พี่หนุ่ยมานี่เลย พี่หนุ่ยพาน้องขึ้นไปข้างบนเลยพี่ตรงนู้นนะข้างบนนู้นน่ะ
เห็นละ เห็นครับผม
โอเคครับ พี่ไปยืนข้างบนสุดเลยนะฮะทุกคน
Okay.
โอเค
ไปแล้วนะครับทุกคนกำลังทยอยขึ้นไปแล้วนะครับ โหนสลิงไป บนสุดโอเค
ไปสิคะ
ไปดิน้อง
ไม่ต้อง
น้องรออะไรเนี่ยฮะ
ไป
น้องขึ้นไปเลยครับน้องเสื้อขาวครับ
ไปเลย
โอเคไปเลยนะฮะ สองคนนั้นกำลังจีบกันอยู่นะไม่เป็นไรนะครับ น้องๆกำลังโหนสลิงกันอยู่นะฮะตอนนี้น่ารักมากๆเลย ไปเลยพลทหารเฟิร์น เดี๋ยว เฟิร์นโดนลดขั้นอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
<laughs> เมื่อกี้เป็นผู้บัญชาการ
รถทำไมรถเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยว
<laughs> ตอนนี้เป็นพล
ยศ
ลง
ทหาร
ไม่เหมือนเดิม
ยศเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะมันผันผวนเหลือเกินนะ มันเหมือนเงินบาทแข็งค่าเอ้าน้องตก
เอ้า
อ้าวเฮ้ย
เอ้า
เป็นไรไม่รู้
น้องรีบโดดไปไหนเนี่ย
น้องตกไปแล้วอ่ะจบแล้ว ยังไม่ได้สั่งเลยเนี่ย ทุกคนต่อแถวต่อแถว เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการโดดหอนะครับผม พี่จะสอนโดดหอ พิมพ์ไปเลย ทุกคนต้องจับตาดูผมเอาไว้นะ วิธีการโดดหอเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนเนี่ยทำตามพี่นะครับ โอเค ทุกคนจับตาดูผมเอาไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะปฏิบัติการให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะโดดหอให้น้องๆดูนะครับ ทุกคนจับตาดูผมไว้ นี่คือวิธีการโดดหอ
เดี๋ยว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 แถวบ้านพี่เรียกโดดฆ่าตัวตายคนตัวนั้นอ่ะ
<laughs> อันนี้คือวิธีการโดดหอแบบ advance นะครับลงมา
โอเคโดดแล้วอ่ะพี่เปิดให้ก่อนนะ
ลงมา ลงมาทุกคน
อืม
ลงมาเลย มาแล้วนะครับ พลทหารเฟิร์นนะฮะ โอ้โห น้องโดดมาเต็มเลย <laughs> โอ้ โอ้ my god
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
โอ้ สุดยอดไปเลยนะฮะ เก่งมากเลยนะครับทุกคน
โดดเป็นด้วย
โดดหอไม่เจ็บกันเลยนะทุกคน
โดดหอเฉย
โอ้โห นี่เป็นคนเหล็กวะนี่
สลิงอะไรไม่มีนะคะโดดเปล่า
อืม
<laughs> โดดเปล่าๆนี่แหละ โอเคไป เดี๋ยวฐานต่อไปเนี่ยจะเป็นฐานว่ายน้ำนะครับผมมา ทุกคนไปรวมตัวกันที่เรือนะครับผมไป เอาเลยครับทุกคน ในด่านนี้เนี่ย เราจะให้ทุกคนว่ายน้ำไปฝั่งนู้นกันนะฮะ เดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะครับ เราจะให้ทุกคนว่ายน้ำไปฝั่งนู้น โอเคนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็กระโดดเลยครับ ไปกันเลย ตามมาตามมาทุกคน
ๆไปเลย
เราว่ายน้ำไปฝั่งนู้นกันฮะ ไปเลยไปเลย มาดูกันว่าใครจะเป็นคนแข็งแรงบ้างนะครับผม คนแข็งแกร่งเท่านั้นนะที่จะถึงฝั่งนู้นได้นะครับ โอเค ถึงแล้วนะฮะ เรามาถึงที่ฝั่งนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เย่พี่ถึงแล้วครับมาแล้ว
ฮะ พี่หนุ่ยมาแล้วเหรอ
แล้วดูพี่หนุ่ย
อยู่ตรงไหนนี่
ดู
โอ้โห พี่หนุ่ยโหนสลิงมา
อ่ะแล้วต้องสลิงแล้วไปว่ายน้ำมาทำไมไม่เหนื่อยเหรอครับโถ่เอ้ย
อย่างโกง โอ้ย อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
เอามาปรับทัศนคติไงคะ
อ๋อโอเคครับ
เขาเรียกว่าเป็นการฝึกวินัยเด็กๆ ให้มีวินัยครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราไปต่อแถวหน้ากระดานข้างหน้ากัน
ได้ออกกำลังกายด้วยนะ
โอเคครับทุกคน
เรียนไป
แล้วตอนนี้เนี่ยการฝึกของเราก็เป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม การฝึกเสร็จสิ้นแล้ว นี่นะฮะ โคตรโหดเลยนะครับ ทุกคนคือแบบฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้นะฮะ น้องๆนี่แข็งแกร่งกันทุกคนเลยนะฮะ ทุกคน ได้ เป็น นายก ทุกคนได้เป็นนายก
นะ
เดี๋ยว
<laughs> อย่างจี
ง่ายขนาดนั้น
ช่องผมจะบินวะนี่ น้องขำใหญ่เลย <laughs> น้องขำ น้องขำ เดี๋ยวเรามาสุ่มผู้โชคดีกันดีกว่าครับพี่หนุ่ย เดี๋ยวเราได้ผู้โชคดีแล้วเนี่ย จะเอาผู้โชคดีเนี่ย ไปแกล้งพูดแบบเลียนแบบลุงนะฮะ เอาคนไหนดีพี่
น้องคนนี้ไหมน้องคนที่นั่งอยู่เนี่ย
โอเคได้เลยได้เลยเดี๋ยวผม add ไปแป๊บนึงนะ โอเคตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นได้ add น้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องไปรอที่หน้าล็อบบี้ดีกว่านะฮะนี่นะฮะไปรอหน้าล็อบบี้เลยแล้วพี่ไข่ตุ๋นก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนในห้องนี้ด้วยนะครับผมที่แบบเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับไปแกล้งน้องกันดีกว่าครับ โอเคตอนนี้เฟิร์นยังอยู่กับเราอยู่นะฮะแต่ว่าเราจะเชิญน้องคนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทำเสียงทหารใส่เขานะนี่ไงน้องเขามาพอดีเลยพี่ หนุ่ยน้องมาแล้วพี่ เดี๋ยวเราจะทำเสียงทหารแกล้งน้องกันดีกว่านะครับมาลองดูกันนะ
ไปน้อง
สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีได้ยินไหม1 2 3สบายดีนะน้องเป็นไงบ้างช่วงนี้ ก็มีโควิดระบาดนะ ได้ยินไหมน้องถ้าได้ยินก็ตอบพี่ด้วยนะ ถ้าน้องไม่พูดกับพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จับน้องเข้าคุกเลยนะ
เฮ้ยใจเย็น
เมื่อกี้น้องทำผิดเคอร์ฟิวนะครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน้องพูดแล้วนะครับสงสัยว่าน้องเขาจะกลัวโดนขังคุกนะฮะ
นะ
FC ค่ะ
FC เหรอโอ้โอเคครับขอบคุณมากๆครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่ไม่ใช่พี่ไข่
FC ครับ
หนูติดตามอยู่
ตุ๋นนะ พี่มาเป็นทหารนะครับผมคือว่าถ้าน้องพูดดีเนี่ยพี่จะให้น้องเป็นนายกเลย
โอ้โห
น้องดูหน้าพี่ด้วยนะครับ
ไม่ดีมาค่ะ
<laughs> ไม่ดีบางครั้งก็มา
เดี๋ยวเราจะเอาคนเก่ามาไว้ที่ไหนกันเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว น้องจอยอย่าพูดอย่างนั้นสิจบแล้วนะ โอเคน้องชื่ออะไรนะครับขออีกทีนึงนะ ชื่อน้องอะครับชื่ออะไร
มดค่ะ
อ๋อน้องมดนะครับน้องมด
นึกว่าลืมชื่อ
พี่ชื่อไข่ตุ๋นนะครับ แล้วน้องมดนี่อายุเท่าไหร่แล้วนะครับผม
13ค่ะ
โอ้อายุ13อยู่เลยนะโอ้โอเครีบนอนด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเคอร์ฟิวแล้วนะครับเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยจะต้องเรียนออนไลน์ตอนเช้าด้วยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวจะโดนฝึกหนักแบบเมื่อกี้นะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยพี่ไข่ตุ๋นก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะรบกวนน้องมดเนี่ยช่วยบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปดูช่องมีพจน์ด้วยนะคะ
เอ้ย
นะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ช่องพี่ไข่ตุ๋นครับอันนี้ช่องพี่ไข่ตุ๋นครับไม่ใช่ช่องพี่พศนะน้อง
ไข่ตุ้น ลืมค่ะ
<laughs> จบแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมเว็บสุ่มเพชรราคาถูกพี่ขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับ Respect ขั้นตอนง่ายๆนะฮะเพียงแค่เราล็อกอินผ่าน Facebook เท่านั้นกดเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เติมเงินเข้าสู่เว็บให้เรียบร้อยเลยนะฮะแล้วก็ไปที่สุ่มของรางวัลเลือก Lucky Spin ครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ใส่ UID ของเราให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาเริ่มสุ่มกันเลยแต่ก่อนที่พี่ไข่ตุ๋นจะสุ่มเพชรเนี่ยพี่ไข่ตุ๋นมีเพชรอยู่แค่ 7,482 เพชรเท่านั้นนะมาดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่าเอาเลยครับเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะสุ่มแล้วนะเราเสียค่าสุ่มเพียงแค่ครั้งละ10 บาทเท่านั้นสุ่มไปครั้งที่1ดูซิว่าเราจะได้อะไรเนี่ยเฮ้ย 3,000 3,000 จงมา โอเคได้มาแล้ว 3,000 นะครับเดี๋ยวเราไปต่อครั้งที่2กันกดไปเลยขอ 3,000 เพชรเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้ก็ยังดีนะเพื่อนๆได้มา 1,800 เพชรนะฮะไม่เป็นไรไปครั้งที่3กันต่อเลย 3,000 เพชรต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้รางวัลนะไปครั้งที่4กันต่อฮะครั้งที่4เนี่ยขอแบบเยอะๆได้ไหม โอ้โห น่าจะไม่ได้อีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยพี่ไข่ตุ๋นก็ได้เพชรเพิ่มขึ้นมาเป็น 12,981 เพชรนะครับ พี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่าง อย่าลืมไปเล่นกันล่ะ
I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the